ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า นี่คือบทสรุปเรื่องราวชีวิตของน้องเต้นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มาใช้ชีวิตอยู่บริเวณใต้สะพานพุทธเราพบน้องเต้นจากการแนะนำของครูนางแห่งบ้านเมอร์ซี่
อยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่นอนบ้านถึงมานอนแถวนี้
ติดเพื่อน
น้องเต้นเด็กวัย16ผู้เลือกที่จะออกมาโลดแล่นใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆใต้สะพานพุทธและหากินด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเอง ทั้งงานกลับกระเป๋า งานตกแต่งรูปปั้นพระเดินเร่ขายขนมและช่วยแม่แก้วทำงานในร้านอาหารซึ่งแม่แก้วนี่เองเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของน้องเต้น
เราไม่ใช่แม่ลูกกันจริงๆแต่ก็ไม่แน่ เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นแม่ลูกกันก็ได้
แล้วความใฝ่ฝันจริงๆของเราเนี่ยอยากเป็นอะไรคะโตขึ้น
อยากเป็นแดนเซอร์
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกิน
เพื่อให้ความฝันที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองของน้องเต้นให้เป็นจริง เราและครูนางจากบ้านเมอร์ซี่จึงติดต่อให้น้องเต้นได้มีโอกาสพบกับอาจารย์สวัสดิ์และหญิงลี
ถ้าเราจะมุ่งมั่นด้านนี้ เราก็อย่าไปมุ่งมั่นด้านอื่นเข้าใจไหมพรรคพวกเพื่อนฝูงเรามีแต่เราก็ต้องดูสิว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงคนไหนที่เป็นน้ำดีน้ำดีก็เลือกเอาน้ำไม่ดีก็ถอยออกมา
เอาเป็นว่าให้น้องเต้นน่ะ เป็นหญิงลีดีไหมแต่งตัวเป็นหญิงลีไปเลยแซ่บๆไปเลยแล้วก็เด้งๆนะแล้วก็ จัดเต็มไปเลยนั่นแหละถ้าเกิดว่าจะร่วมงานกับพี่อาจจะเป็นเบื้องหลังไปอย่างเช่นช่วยเปลี่ยนชุดหรือว่าในฝ่ายเสื้อผ้าคอสตูมไปส่วนนั้น
นับเป็นก้าวแรกแห่งความฝันของเด็กเร่ร่อนใต้สะพานพุทธคนนี้ ที่จะได้มีโอกาสได้ทำงานกับนักร้องลูกทุ่งสาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในเวลานี้ แต่ระยะเวลาระหว่างรอเพื่อที่จะขึ้นโชว์คอนเสิร์ตร่วมกับหญิงลีเราก็ยังไม่เห็นน้องเต้นกลับไปหาอาจารย์สวัสดิ์และหญิงลีอีกเลยสักครั้งจนเวลาได้ล่วงเลยมาถึงวันแสดงคอนเสิร์ต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเต็นนะคะ
นี่หนูไม่เชื่อเลยว่าเนี่ยจะเป็นความฝันของหนู และที่หนูได้ขึ้นไปนี่ หนูก็คิดตลอดว่าจริงเหรอความฝันของหนูที่ได้เป็นอย่างนี้
เดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
ก็ผิดพลาดค่ะคือเต้นท่าเดียวเขาแต่ไปคนละข้างค่ะความตื่นเต้นของหนูก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เรื่องราวน่าจะจบลงอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อหญิงลีออกปากชวนน้องเต้นให้ไปทำงานด้วยอีกครั้งแม่แก้วจึงชวนน้องเต้นไปนอนค้างด้วยเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันในเรื่องการส่งตัวน้องเต้นไปทำงานกับบริษัทหญิงลีแต่ น้องเต้นตอบปฏิเสธแม่แก้ว
เป็นค่ะ ฉันเลือกใกล้ดาวเพราะฉันอยากเป็นดาว แต่ถ้าเลือกผิด แกจมลงดิน
ด้วยความที่ยังเป็นเด็ก การตัดสินใจในวุฒิภาวะเช่นนี้ดูจะสร้างความผิดหวังให้แก่แม่แก้วและทีมงานของเรามากจนเวลาล่วงเลยไปอีกหลายวันน้องเต้นก็ไม่ได้ไปหาแม่แก้วและเดินทางไปพบหญิงลีอีกเลย
ที่ทุกคนคิดว่าหนูปฏิเสธพี่หญิงลี มันไม่ใช่นะคะเพราะหนูบอกแม่แก้วทางพี่อิงอิงทางครูนางว่าหนูขอกลับไปคิดกับเพื่อนๆก่อนค่ะ แล้วก็คิดกับครอบครัว ว่า ชีวิตนี้จะเอาไงดีจะเดินต่อไหมหรือจะถอยหลัง และตอนนี้หนูก็คิดได้แล้วค่ะ หนูจะ ขอพี่หญิงลีเข้าไปอยู่ในวงไปทำอะไรก็ได้หนูจะได้เปลี่ยนชีวิตของหนูที่เป็นอยู่งี้จากเด็กสะพานพุทธคนหนึ่งจะทำให้ครอบครัวได้ดูว่าชีวิตหนูขอเลือกทางที่ มันถูกดีกว่าพี่
การจะกลับไปหาและของานทำกับหญิงลีอีกครั้งดูจะเป็นไปไม่ได้เสียแล้วสำหรับน้องเต้นเด็กสะพานพุทธคนนี้เมื่อทางอาจารย์สวัสดิ์ได้ตอบปฏิเสธเพราะชักชวนและให้โอกาสน้องเต้นถึง2 ครั้งแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววจากเด็กผู้มีความใฝ่ฝันคนนี้
กลุ่มน้องๆที่ทุกคนเรียกว่าเด็กเร่ร่อนอะไรเงี้ยคุณนางเจอบ่อยมากบางทีพาไปสมัครงานหรือไปทำอะไรเงี้ย รับปากเขาสดิบดีนะคะกับนายจ้างว่าเด็กเราจะไปเงี้ยแต่สุดท้ายเด็กเราก็ไม่ได้ไปแต่สุดท้ายอีกเด็กก็คิดได้เปลี่ยนตัวเองได้ก็ไปมีอาชีพที่สุจริตนะคะ
เราหวังอย่างยิ่งว่าถ้าน้องเต้นยังคงมีความมุ่งมั่นไม่ท้อถอยและที่สำคัญคือความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำโอกาสของน้องเต้นที่จะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงคงจะสำเร็จลงได้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง